เครื่อง คือแต่ว่า
สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันต้อนรับแม่มารวยเข้าบ้านนะคะ วันนี้ค่ะ
ประมาณ9 ลิตร
แม่มารวยนำโชคเข้าบ้านค่ะ
ตัวด้านนอก
ตอนนี้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ถ้า กองโซล่ามันมีอันนี้
มีน้ำมีอะไรก็เปิดโซลาร์
มันก็ ใช่แล้วก็ตัวนี้เราก็จะเปิดสวิตช์เขาเรียกว่าเปิดสวิตช์มันจะเป็นกองเนี่ยมันเป็นปั๊มติ๊กมันจะดูดมาเลย
อ๋อมันดูดอัตโนมัติ
ใช่พี่
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการแนะนำอุปกรณ์การใช้รถนะคะ ตอนนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกของไฮดรอลิกเนาะพี่ถ้าเป็นไปได้แบบ ถ้าเราเป่ากองแอร์นิดนึงเพราะว่ามันเป็นตัวสามชั้นบางทีฝุ่นมันเข้าไปแล้วมันจะทำให้แอร์เรา
อ๋อ ไม่เย็น
ไม่เย็นใช่พี่ถ้าเป็นไปได้ก็หา ลมเป่าทุกวันเนาะ
อ๋อ
ส่วนตัวนี้
เป่ามือนี่ก็ได้มั้งเครื่องเป่าลมมือนี่ก็ได้
ใช่ครับเป่ามือก็ได้แต่ว่า
ถังลม
ส่วนมากกลัวมันจะไปตันแผงตัวไหน
ใช้ถังลมดีกว่า
ใช่ครับ
นี่ถังลมใหญ่เลย
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ให้แบบ ถ้าใช้งานไปครึ่งวันก็พี่เอามาเปิดฝานี้นิดนึงเพื่อระบายแรงดัน
ระบาย อ๋อโอเคครับผม
ครับผมแล้วก็ไอตัว
หมายถึงว่า ระบายแรงดันขึ้นนิดนึงอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยปิดใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะฟุบออก
อ๋อ
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวซับของ control จะเป็นของคูโบต้าแล้วก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือเวลาที่เราสวิงเราจะ กดซ้ายกดขวาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซับตรงนี้มันจะ
อ่าฮะ
โยกหน้าโยกหลัง ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่พี่บอกว่าไอตัวที่ใช้หัวแยกกับไอตัวใช้สว่าน
อืม อ่าฮะ
ครับผม
ก็คือเปิดวาล์วตรงนี้
เราจะดูตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นคู่ขนานแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบหัวแยก
อ่าฮะ
จะเป็นหัว สว่าน
อ่าฮะ
แล้วก็ มันจะเป็นแบบตัว
อ๋อถูเอง
ขับแล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าพี่ปั๊บไป
โอเค
หมุนไปตรงเนี้ยปึ๊บ
น้ำมันมันจะคลายตัวแบบหนึ่ง
ใช่แล้วมันก็จะแค่แยกอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า หัวแยกบางหัวเขาอาจจะเป็นน้ำมันทางเดียว
อืม
เวลาที่เรากดอาจจะไม่ตอบสนองแต่ว่าเวลาเรากดอีกด้านหนึ่งอาจจะตอบสนองถ้าเป็นไม่ได้ก็ให้ใช้แบบนี้ก็คือมันจะยิงน้ำมันสองทางมันจะแยกน้ำมันสองทาง
โอเคได้ได้ได้
ประมาณนี้เนาะส่วนในพวกนี้ก็ถ้ามันมีปัญหาก็ให้พี่ติดต่อมาเพราะว่าอาจจะ
อือฮะ มีรอยรั่วมีอะไรไหมอ่า
มีประชายก็จะมีงานรับประกันใช่ครับผม
ถ้ามันเยิ้มเหมือนกันเถอะอ่า ถ้าน้ำมันเยิ้มโอเคครับผม
แล้วก็เวลาที่เราจะทำอะไรเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าให้เราถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนเดี๋ยวว่ามันจะช็อต
โอเค โอเค
ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็อาร์จาระบีครับพี่ ก็จะมีพวกเอวสวิงกับพวกลูกปืนเอวแล้วก็ไอ้ฟันเอว
หัวอัดให้มาด้วยไหม
หัวอัดนี่ไอหัวอัดเนี่ยไม่ได้ให้มาแต่ที่อัดมีมาอยู่ในกล่องใช่ครับผม
อ๋อตัวโยกมา ได้ได้
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันชุดแรกก็250 ชั่วโมง
โอเค
จะมีเปลี่ยนถ่าย ไอ้มอเตอร์ตัวเดินแล้วก็พวกน้ำมันเครื่อง
คือเอาง่ายครบ250 ชั่วโมงพี่โทรเข้าไปประสานเหมือนที่บอกพี่
ใช่ ใช่แล้วก็เดี๋ยวไฟ